สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชาว อ่า YouTube ชาว โซเชียลนะครับผมวันนี้ผมสิมาพูดเรื่องการขออนุญาตใบป.สามนะครับ การขออาวุธปืนนะครับการขอซื้ออาวุธปืนใบป.สามนะครับตาม ท้องที่ นะครับต่างๆนะครับ ตามอำเภอจังหวัดต่างๆนะครับผมอันนี้ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอธวัชบุรีนะครับผม พอดีผมก็ได้ยื่นขอนายนะครับ อขอใบอนุญาตป.สามนะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ผมขอซื้อหนึ่งกระบอกครับอันนี้ผมขอเป็นรอบที่สองแล้วนะครับอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับรอบแรกผมขอไปในปีหกหกนะครับ ในช่วงกลางปีหกหกผมได้ขอไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนายยังไม่เซ็นอนุมัติครับนายคนเก่า นายคนเก่าเพิ่นบ่ค่อยชอบนะครับบ่ค่อยชอบเรื่องเรื่องอ่าเรื่องนี้นะครับเพิ่นเลยบ่ค่อยเซ็นอนุมัติให้นะครับ ผมก็เลยรอรอคนใหม่เข้ามาพอดีนายใหม่ย้ายมาพอดีครับก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ผมก็เลยยื่นเรื่องไปอีกนะครับยื่นเรื่องเข้าไปรอบรอบที่สองอีกนะครับแล้วพอดีบัดนี้ทาง ปลัดอำเภอนะครับฝ่ายปกครองมันโทรมาแจ้งว่านายอยากขอพบนะครับนายอยากพูดคุยนำนะครับ ผมก็เลยได้เข้าไปหานายนะครับ เขาไปพูดคุยนำเพิ่นว่าเป็นหยังคือต้องขอนะครับมีความจำเป็นอิหยังนะครับเพิ่นก็จะถามเราแบบนี้นะครับผมก็เว้าไปว่าผมอ่าต้องขอ ขอเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพิ่นก็ว่าทรัพย์สินมีหยังแหน่นะครับผมก็ให้เพิ่นเบิ่ง ต่างสิ่งต่างๆนะครับอ่าทรัพย์สินมีหยังแหน่มีบ้านมีรถ มีสร้อยแหวนเงินทองมีเงินสดมีนั่นมีนี่นะครับให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เห็นสมเหมาะสมควรแล้วหนึ่ง อ่าเราก็ได้ตรวจอ่า ลายนิ้วมือนะครับอ่าตรวจประวัตินะครับว่าประวัติเราดีหรือบ่ดีนะครับ ประวัติเราก็ดีนะครับหนึ่งประวัติดีนะครับสองก็ทรัพย์สินพอสมเหตุสมควรนะครับ ต่อการขอนะครับ ก็เลยผลออกมานะครับเพราะว่า เพิ่นว่าเอ้าอนุญาตให้นะครับ ในเมื่อเพิ่นเห็นนะครับทรัพย์สินหรือว่าการที่เราขอร้องขอนะครับ อ่า ถูกต้องนะครับเพิ่นก็เลยให้นะครับผมก็เลยได้มานะครับ ที่เหลือก็คือ จะหามือลงไปเอานะครับ ซึ่งผมขอนะครับผมขอเป็นอ่า อ่าปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัตินะครับ ขนาดเก้ามมครับ จำนวนหนึ่งกระบอกครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผมผมได้ เบิ่งไว้แล้วนะครับว่าผมสิเอากระบอกใดครับแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้บอกบ่ได้บ่ได้แจ้งนะครับแต่ว่าผมได้มาแล้วผมก็จะทำคลิปนะครับทำคลิปให้เบิ่งว่า มันจะเป็นจั่งใดครับ มันเป็นที่ผมเบิ่งไว้นี่คือเป็นปืนใหม่ครับเพิ่งผลิตใหม่นะครับได้สองปีนะครับ เป็นปืนใหม่นะครับเพิ่งได้สองปีนะครับ ถือว่าสวยงามสวยมากๆนะครับ จะเป็นเมียคนที่สองของผมนะครับ ซึ่งมีใบทะเบียนสมรสพร้อมนะครับ เมียคนที่สองที่ผมจะไปสู่ขวัญเอ่อไปสู่ขอมานะครับ มีใบสมรสนะครับ สวยงามมากเลยครับ เก้า มอ มอ นะครับ ปืนใหม่เพิ่งผลิตได้สองปีครับ เพิ่งวางจำหน่ายได้สองปีนะครับ ปืนใหม่ใหม่มากๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่บอกยี่ห้อนะครับ ว่ายี่ห้อไหนนะครับผม เอาเป็นว่าผมก็จะเว่าคร่าวๆประมาณนี้ครับ การขอใบอนุญาตป สาม การขอซื้อปืนนะครับ แต่ละท้องที่ท้องถิ่นต่างๆ ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมครับที่จะเข้าไปขอ หรือว่าเข้าไปพูดคุยกับนายนะครับ ในอำเภอนะครับ เราต้อง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรื่องไว้ฟังนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียเงินนะครับ ไม่ได้เสียเงิน ไม่ได้ไม่ได้มีใต้โต๊ะ ไม่ได้มีอะไรครับ มีแค่ความจริงใจแล้วก็ ทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินสร้อยแหวนเงินทองนะครับ ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ตามความเหมาะสมเพิ่นก็จะเบิ่งว่าเรามีนั่นมีนี่หลายปานใด ที่ว่าจะมีไว้ปกป้องทรัพย์สินแหน่บ่นะครับ แต่ว่าผมก็จะเว้าให้พี่น้องฟังคร่าวๆนะครับมีบ้านมีรถ มี สร้อยแหวนเงินทองนะครับ หรือว่าเงินสดเงินในบัญชีจั่งซี้ครับ ต้องมีขั้นต่ำประมาณ ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ถึงจะได้นะครับ อันนี้จริงๆนะครับ เงินสดในบัญชีนะครับ ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ถึงจะได้นะครับ การขอใบอนุญาตใบป สามครับ ต้องเป็นประมาณนี้ครับ มีเงินสด มีสร้อยแหวนเงินทอง มีรถ มีบ้าน มีรถประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีเงิน เงินในบัญชีประมาณ ห้าแสน หรือ สามแสน นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ห้าแสน หรือ สามแสน นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ยื่น ยื่นทั้งหมดแล้วให้นายอำเภอได้ดูนะครับ เพิ่นก็ได้เลยอนุมัติให้นะครับ นี่นะครับ เป็นใบอนุญาตป สาม นะครับ ตอนสอง ตอนสาม นะครับ เพื่อที่เราจะได้ลงไปซื้ออาวุธปืนนะครับ ที่ ที่ร้านที่เราเล็งไว้นะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับ ผมก็มาเฮ็ดคลิปบอกพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ